นี่ชมป่าละกอ วันนี้มาถ่ายนะครับวิถีพื้นบ้านพูดทั้งไทยทั้งลาวนะครับ โอ้ยงามมากขอชมเลยเด้อพี่น้อง มะละกอส่งประเทศนอกนะครับ ที่บ้านบอน ที่บ้านบอนนะครับ มีแต่หน่วยงามๆมีแต่ผลงามๆครับ วันนี้มาชมสวนมะละกอครับที่บ้านบอนอำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มีแต่ลูกงามๆ มะละกอพวกนี้ส่งประเทศนอกนะครับเกาหลีญี่ปุ่น และต่อออเดอร์มานะครับ ต้องทำใบผ่าน สวนมะละกอครับสวนบักหงบ้านเราเนี่ยแหละครับ ครับมีแต่หน่วยงามๆเงี้ยวๆครับโอ้ยบักกอ สุดยอดครับ คนอะไรทำได้จริงๆ คนอะไรขยันจริงๆพ่อลุงนี่ อันนี้ต้นเล็กๆนี่บัวหิมะนะครับบัวหิมะ บัวหิมะแก้ เป็นยาสมุนไพร มือใหม่ครับอาจจะถ่ายไม่ชัด
แล้วก็แล้วอีกถุงหนึ่ง
ถ่ายไม่ชัดนะครับ อาจจะถ่ายไม่ชัด พูดไม่เป็น ครับให้ภาพเล่าเรื่องกันแล้วกันนะครับ มะละกองามๆทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้งยาวทั้งใหญ่ ช่อง YouTube ครับพ่อใหญ่เพชร
ว่าหันได้เก็บ
ภักดี
อันนี้ว่าเก็บออกเลยได้นี่
โอ้ อันนี้เจ็บไปแล้วครับเหลือแต่ลูกเล็กๆลูกใหญ่เก็บส่งประเทศนอกครับส่งออเดอร์ มีเครือข่ายนะครับป่ามะละกอ มีแต่ป่างามๆ เข้าช่องใดเข้าพ่อใหญ่เพชรนี่ละ มาเหมาต่อบ่ ป่ามะละกอแล้วครับสวยงามมาก พอดป่าใหญ่นะครับหลายไร่นะครับ ซอยๆกันไป ข่อยไถหน้าอยู่เด้เนี่ยข่อยได้มา พอข่อยเล็กไถอันปลูกหญ้าให้งัวปอกๆอยู่อาจารย์มาโทรมาโอ้ยมันยังอยู่เนาะวะ จักไรก็ครับพ่อใหญ่ เจ็ดไร
เอาก็เหลือถุงหนึ่งตัว มันมาหกถุงอะดิ
โอ้ข้าวส่งได้อีกเนาะเนาะ
มันก็เป็นสามสิบหกถุงเด้มาหา
นี่เพิ่นส่งเมืองนอกส่งส่งเกาเกาหลีบ่เนี่ยญี่ปุ่น
งาม หลายประเทศ
แล้วแต่ออเดอร์ติ
เก่ากะ
อันประเทศอันนี่มันแฮงเอาหลายแต่เก่า
อันนี้
มันเป็นโรคโควิดหลายๆน่ะ
อเมริกา
บ่อันอีหยังเขาล่ะ
จีนจีน
บ่
แขก
อิตาลีบ่
เอออิตาลี
จะดีโอ้มันก็ไปฮอดว่ะมันสิบ่แพงปานหยังติส่งอันละร้อยไปฮอดพุ่น
อิตาลี
วาย
สิบ่ สองพันบ่
ถุงละสามพัน
ว่านะเจ้า เขาบอกเลยแหล้วเขาบ่ได้ตัวเหรอ
เขาบอกเลยว่าเขาไปส่งถุงละสามพัน
เอาเอาอยู่นี่ร้อยหนึ่ง
แมน
แต่ต้องเฮ็ดใบขนส่งมันเสียภาษีหลายเนาะ
ไปฮอดอัน ไปฮอดกรุงเทพสี่ร้อย
ไปลงไปกรุงเทพสี่ร้อย
นี่นะฮะมะละกอนะครับส่งนอกนะครับเอาแต่ว่า
ไปนอก
อันไหนบ่ดีก็ตัดออกดอก
เนี่ยว่า
มะละกอส่งนอกสวยไหม
ตัดได้อยู่ บางทีบอกว่ามันตัดออก
ดูสิ มะละกอคุณตาท่านท่านส่งนอก
เก็ด
เรียกบักหุงบ้านเรานั่นแหละ
สวยๆยาวๆงามๆครับเก็ดไล่ยางไปคุณ
ชัยภูมิเรียกอากอ
มะละกอ เห็นว่าอาจารย์นะมะละกอเด้อ
อากอ
มะกอเด้อมะกอ
บ้านเราเรียกบักหุงบักหุง
ไอ้พวกเรียกมะกอ
ดูดิ
คนไทยเนี่ยว่าเป็นมะละกอมะกอ
ดกดก ต้นเตี้ยๆก็ดกดูดิ ลูกมันดกดก
โอ้ขอโทษนะครับ
ต้นเล็กๆลูกก็ดก ดูดิ เหมือนนม คนแก่เลย ดก อุดมสมบูรณ์ไหมดูดิ ถ้าใครขยันมาทำเหมือนลุงได้เลย
ข้างใส่เวลาหลายคลิป สี่พันชั่วโมงจังเจ้าจะสิได้สามพัน
คนทำได้คือคนขยันได้เงินดี
ขันคนเบิ่งเจ้าสี่พันชั่วโมง
ดูสิ
โอ้ยสิวัดสี่พันชั่วโมง
อากอ
คนติดตามพันหนึ่ง คนดูสี่พันชั่วโมงจังสิได้เงินร้อยดอลลาร์
อาอ้วน
ร้อยดอลลาร์กับสามพันเนาะ
ลุงลุงมีสวนอะไรอีก
นี่แหละสวนนี่แหละ
สวนเดียว
โอ้เดี๋ยวนี้อีกสวนหนึ่งก็
มะละกอครับมะละกอ
ไปข้างเลย
มะฮงครับ วันนี้มารับเอาหงไปให้ครูบาอาจารย์นะครับเอาไปแจกโควิดครับคนที่ออกจากบ้านไม่ได้
เขาก็มีหอดเงินกูได้เหี่ยวไว้เจ้าอยู่นี่ ซอยเราไป
มันติดโควิดนะครับอาจารย์ก็สร้างบารมีทานอย่างเดียว ป๊าดสวนงามก็ได้จังไหนใหญ่เง่าครับ มีแต่ลูกใหญ่ๆยาวๆงามๆนะครับ นี่บัวหิมะครับบัวหิมะ สรรพคุณแก้โรคหัวใจครับกินดิบๆก็ได้ แก้ได้สารพัดโรค เบาหวานความดัน มีแต่ลูกใหญ่ๆยาวๆครับมะละกอ ครับแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ